สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวัน ที่สองของการกักตัวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม NY City Resort and Spa บางเสาธง สมุทรปราการนะคะ ในห้องพักก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเตียงนอน แล้วก็ ข้าวของเครื่องใช้ก็มีเท่าที่จำเป็นนะคะ ก็มีแค่กาน้ำร้อน แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ทางโรงแรม จะจัดส่งอาหาร ให้กับทุกคนนะคะ ทุกวัน วันละ3ครั้ง ช่วงเช้าก็จะเป็นเวลา8โมงเช้า แล้วก็มีช่วงเที่ยง ตอนเย็นก็ ช่วง6โมงเย็นนะคะ ข้าวกล่องจะเอามาวางไว้ที่ หน้าห้องนะคะ ที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้ เพราะว่าเราไม่สามารถออก จากห้องนี้ไปได้นะคะ แล้วหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้ว สิ่งของที่เราสัมผัส ทุกอย่างนะคะ ให้นำมาทิ้งที่ ถุงแดงนี้ทั้งหมด แล้วก็ เอาไปวางไว้ที่หน้าห้อง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ มาเก็บไปทิ้งนะคะ เราไม่สามารถออกไปข้างนอก แล้วก็คนข้างนอกก็ไม่สามารถที่จะมาสัมผัสกับพวกเราได้ ในขณะที่เรายังอยู่ในการคัดกรอง อยู่ในช่วงคัดกรองนะคะ ไม่ใช่การคัดกรอง อยู่ในช่วงคัดกรอง ห้องน้ำก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็จะมีแชมพู แล้วก็สบู่ เจล สำหรับอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมี คัตเติ้ลบัด เอย หมวกคลุมผม เอยทิชชู่ แฟบซักผ้า ก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็คือไมโครเวฟ สำหรับท่านใดที่แบบ ช่วงเช้าๆ ยังไม่หิวนะคะ ก็สามารถเก็บอาหารไว้สักพักแล้วก็เอามาอุ่นทานได้นะคะ เพราะว่าอาหารจะมาส่งมาเป็นเวลา เราไม่สามารถ ทุกคนอาจจะไม่ทานตรงกันเนาะ แต่ว่าอาหารน่ะมันต้องมาตรงเวลา แล้วก็จะมีของประมาณขนาดนี้นะคะ น้ำนะก็จะเป็นของที่โรงแรม แต่ว่าส่วนขนมนี่เป็นของเราเอง เพราะว่าเราอยู่ที่นี่หลายวัน เราต้องเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน นี่ค่ะ น้ำนะคะ น้ำทางโรงแรมจะจัดไว้ให้นะคะ ประมาณ 4 แพ็คนะคะทั้งหมด แล้วก็จะมีห้อง เก็บเสื้อผ้า คือไม่มีตู้นะคะ แต่จะมีในลักษณะอย่างนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้ คือเราเก็บเสื้อผ้า ตากผ้า อันนี้ก็กระเป๋าเดินทาง ที่มาพร้อมกับเรา เราก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ แล้วบรรยากาศในห้องก็ไม่ถึงขนาดว่าหรูเหมือนโรงแรมชื่อดังหรืออะไร แต่ก็อบอุ่นนะคะ อยู่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ ว่าด้านนอกเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ บรรยากาศด้านนอกก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คิดว่าคงจะอยู่เต็มกันหมด โรงแรมมีทั้งหมด 8 ชั้นนะคะ รู้สึกว่าจะเต็มหมดเลย ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เราก็แค่สามารถมองลงไปข้างล่างได้นะคะ เพราะออกจากนอกห้องไม่ได้ ก็อยู่ได้แค่ในบริเวณที่เขากำหนดไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็รู้สึกจะเป็นฝั่งโน้นรู้สึกจะเป็นสุวรรณภูมิหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ารู้แต่ว่าเป็นแถวแถวสมุทรปราการ ถ้าใครที่ ต้องการที่จะ ให้รัฐกำหนดให้ก็ไม่สามารถที่จะเลือกโรงแรมเองได้เนาะ ก็แล้วแต่ทางหน่วยงานเขาจะจัดให้พวกเราไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าสำหรับคนไทยเราจะใช้สิทธิ์ฟรีนะคะ สำหรับที่พักแล้วก็อาหารการคัดกรองโรคต่างๆ ก็คือว่าเราไม่ต้อง มีการ เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่า ถ้า เราประสงค์ที่จะพักโรงแรมเอง หรือเสียค่าใช้จ่ายเอง เราจะต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากพอสมควรนะคะ ก็ต้องมีประกันด้วย ทุกคนก็จะอยู่กันอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะครบ 14 วัน หลังจากครบ 14 วันแล้วเราก็จะสามารถกลับไปที่บ้านแล้วก็ ไปหาครอบครัวของเราได้ตามปกตินะคะ เป็นผลดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่แน่ใจ ว่าตัวเราปลอดภัยหรือเปล่า แล้วเรากลับไปที่บ้าน เราอาจจะ ทำให้ครอบครัวของเราเดือดร้อนก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติแล้วก็ ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ เพื่อสังคม เพราะว่าไม่ใช่ลำพังแค่เราเพียงคนเดียวที่เดือดร้อนนะคะ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะ อยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยนะคะ อากาศร้อนทุกวันค่ะที่นี่